อย่าลืมด้วยพี่จุ๋มพี่จุ๋ม ไข่ลูกเป็ด สนใจไปดูใต้ไลฟ์นี้ได้ อ่าสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งสิบคนที่เข้ามารับชมเด้อ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ นายหอยน้องหอย เดี๋ยวแต่งตัวเป็นนายหอยก่อนน้ำน้ำน้ำไม่ได้อาบ พี่ไม่เห็นพี่คิมเลยดวง อ๋อ <coughs> พี่จุ๋มแชร์แชร์ แชร์ไปก็ได้เผื่อแกเห็น เผื่อแกเข้ามาไง เผื่อแกเข้า YouTube มาเจอพอดี แกจะแวะมามาจอด <coughs> วันนี้ไม่มีแรงทำคลิปเลยวันนี้เลยเลยเลยไลฟ์สด เหนื่อยมาก <coughs> ในหอย ในหอยสี วันนี้เอาเอาเอาหมวกฟางลูฟี่มา มาไลฟ์ด้วยทุกคน เนี่ย ยืนกอดอกทั้งวัน หมวกฟางลูฟี่ <coughs> เดี๋ยวน้องไปเยี่ยมบ้านพี่จุ๋มนะครับทุกคนไอไอพี่จุ๋ม พี่จุ๋มได้ทำคลิปไหมช่วงนี้ หรือว่าพี่ไม่ได้ทำหรือผมลืม เดี๋ยวพี่ตอบให้ พึ่งน้อยก่อนนะโด่งเดี๋ยวมา ครับ พี่จุ๋มจ๋าโอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้ามาแล้ว ก็ เข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวครับผม เอาไปละ มาตั้งทีมาตั้ง นอนหลับฝันดีนะคะทุกๆคน พี่เพิ่งพี่เพิ่งจะอ่าจะเข้านอนแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้า จะไปนอนแล้วก็ฝันดีครับผม ฝันเลขฝันเบอร์เด้อ ค่ะโอเคครับพี่ขอบคุณ อาจจะเข้ามารับชมเด้อ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวจอดให้ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่อ่า พี่พึ่งครับ ขอบคุณมากๆ <coughs>